อ้าวเรือเรือเรือเขากลับหัวแล้วเห็นไหมเรือเขากลับหัวเรือเขากลับหัว โอ้วิวสวยวิวสวย นี่ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงท่าพระจันทร์แล้วนะครับ เป็นท่าเรือข้ามฟาก ไปฝั่งโรงพยาบาลศิริราชครับ จ่ายค่าตั๋วก่อน
คนละสามบาทสิบค่ะ
อ่าคนละคนละสามบาทห้าสิบ สองคนครับ ครับ เรา เอ้า เรือเรือไปแล้วโอ้โห ไม่ทัน
อุ้ยทำไมน้ำไหล
เบส เบส เรือออกแล้วเรามาช้าไปนิดเดียวเดี๋ยวรอลำต่อไปครับเดี๋ยวรอลำต่อไป นี่
เดี๋ยวมาใช่ไหม
<laughs> เรือไปแล้ว
อุ้ยไหลแรงเนาะน้ำไหลแรงมากเลยนะไหล
นู่นครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าพระจันทร์ครับ อ่าเบสรอแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวเรือมาใหม่เดี๋ยวเรือมาใหม่ อ่ามีที่นั่งรอมีที่นั่งรอ <laughs>
เราเราไม่ทัน เราไม่ทันลำนั้น
เราไม่ เรามาไม่ทันนิดเดียวเอง โอ้น้ำเชี่ยวนะเนี่ยเบส
น้องดูเรือ
อ๋อนู่นนู่นเป็นเรือขนขนสินค้าขนทรายนะตัวหนึ่งไปนู่นละ
ทรายขนหิน
มีเรือลำเล็กๆลากอยู่ข้างหน้าเห็นไหมนั่น นู่นเลยครับ
แต่อันนี้น่าจะลงของแล้วเนาะ
ลอยลอยใช่
ลงของเรียบร้อยเลย
<laughs> ไปดูไปดู ไปดูเรือเรือมาเรือมาเห็นไหม น่าจะเป็นเรือขนส่งสินค้า โอ้นไปแล้วโอ้วิ่งเร็วนะเนี่ยวิ่งเร็วนะ โอ้ อ๋อเนี่ยไงเขาเขียนตรงไงปูนซีเมนต์ผงเห็นไหมอ่ากลางเรือกลางเรือ ปูนซีเมนต์ผงขนปูนครับขนปูน ทางนี้จะออกอ่าวไทยนะ ออกออกไปทางปากน้ำบ้านเราอ่ะ อ่า ไปนู่นแล้ว เบสเบสเรือมาแล้ว แต่เราแต่เราต้องรอให้เขาขึ้นมาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยลง อ่าเดี๋ยวรอให้เขาขึ้นมาก่อนครับ อ๋อเขาสลับกันขึ้นเลยเห็นไหมทางนู้นเป็นทางขึ้นอ่าเรากำลังลงทางลงแล้วนะเบส อ่า ไหนห่วงยาง ใช่ นี่แหละเขาเรียกว่าชูชีพ ถ้ามีคนตกน้ำใช่ไหม ก็จะโยนห่วงยางตรงนี้ลงไป ช่วยเหลือคนได้ นี่ โอ้มีหลายอันเลยชูชีพ ตรงนี้ก็จะเป็นชุด นี่ฟองน้ำด้วย เป็นไง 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 ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ครั้งแรกครั้งแรก
โน่นโน่นฝั่งโน้น เป็นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเห็นไหมฝั่งนี้ก็เป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับ เราจะถึงแล้วเบสเราจะถึงแล้ว โอ้แม่น้ำแม่น้ำลึกนะเนี่ย
แม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ อ้าวเรือเรือเรือเขากลับหัวแล้วเห็นไหมเรือเขากลับหัวเรือเขากลับหัว โอ้วิวสวยวิวสวย นี่ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำเลยนะครับ นู่นครับ ตรงนู้นตรงนู้นไปวัดอรุณนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปครับ อ่า เราขึ้นฝั่งแล้วนะครับ <laughs> เป็นไงเป็นไงตื่นเต้นไหมขึ้นเรือเมื่อกี้ครับ
สนุกไหมครับ
<laughs>
สนุกไหมครับ?